สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เอ็มพาไปเที่ยวแกรนด์แคนยอนจังหวัดระนองนะคะ ทุกๆคน บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนไปให้อาหารปลากันเนาะ ไปให้อาหารปลากันแกรนด์แคนยอนค่ะ อากาศดี ส่วนมากนักท่องเที่ยวเขาก็ขึ้นกันไปนะคะ ทุกคนเพราะว่าที่นี่จะสวยมาก สวยมากแล้วก็บรรยากาศดีค่ะทุกคน ทุกคนเห็นไหมคะว่ามีปลาตัวใหญ่มาก ทุกคนดูเลยค่ะ ถ้าเราเหนื่อยเนาะเราก็ขี่รถออกไปเรื่อยๆ ถ้ามีงานเยอะนะทุกคนเนาะเราก็ขี่กันไปเรื่อยๆ โอเค ดูภาพบรรยากาศกันนะคะคนว่า บรรยากาศดีมากๆค่ะทุกคน ยิ่งถ้าเป็นหน้าเทศกาลนะคะ ทุกคนคนจะเยอะมาก เขาจะไปเล่นน้ำสงกรานต์กันนะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ นี่คือบรรยากาศของแกรนด์แคนยอนนะคะ อีกชื่อหนึ่งเขาบอกว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย เอ็มก็ไม่รู้ว่าจะมันเป็นยังไงเนาะ เห็นคนเรียกกันเนาะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็นี่แหละค่ะ คือแกรนด์แคนยอนเนาะ ปลาตัวใหญ่มากทุกคนและปลาเยอะมาก ปลาเยอะมากเขามีเรือด้วยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ อันนั้นคือเรือนะคะเพื่อนๆ <laughs> คือเรือให้เราได้นั่งนะคะ ทุกคนดูต้นไม้ต้นนี้ต้นใหญ่นะคะ ทุกคน ไปเลยค่ะ ไปไปเราไปเดินดูกัน เดินดูข้างๆนะคะ ทุกคน นี่ บรรยากาศดีนะคะ ทุกคนเรามารู้สึกว่าเออเราเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยล้าจากงาน แล้วก็ขี่รถมาเรื่อยๆนะทุกคนเพราะว่าไม่ได้ไกลเท่าไหร่ ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะคะ ทุกคนเอ็มก็จะขี่รถมาเที่ยว เพราะเอ็มก็ไม่ได้ขึ้นมานานแล้วเนาะทุกคนว่าเป็น10 ปีแล้วไม่ได้ขึ้นมาเลย เคยมาเป็น10 ปีแล้วทั้งที่ก็ไม่ได้อยู่ไกลจากบ้านนะนี่นี่นี่มีเจ้าถิ่นนอนสบายเลยค่ะ ทุกคน แต่น้องเขามีเจ้าของนะคะดูนอนสบาย นอนสบายเลยภาพบรรยากาศดีมากๆค่ะทุกคน ตอนแรกเอ็มคิดว่าเอ็มจะล่องตั้งแต่แกรนด์แคนยอนลงมานะคะ ทุกคนมาเขื่อนหาดส้มแป้นมาวัดหาดส้มแป้นแล้วก็บ่อน้ำร้อน แต่บังเอิญได้แค่สองจุด ได้แค่แกรนด์แคนยอนกับเขื่อนหาดส้มแป้นทุกคน เพราะว่าลูกค้าโทรตามเนาะ <laughs> เราก็เลยต้องรีบวิ่งเลยทุกคนนี่คือป้ายสัญลักษณ์ว่าแกรนด์แคนยอนค่ะทุกคนบรรยากาศดีสุดๆอากาศร่มรื่นค่ะทุกคน มานั่งเล่นสบายๆชิลๆนะคะ ทุกคนเราเหนื่อยๆอะไรเนี่ยเนาะมาให้อาหารปลากันมานั่งปิกนิกกับครอบครัว ก็เป็นอะไรที่ดีนะ ส่วนใหญ่เขาจะมากันแบบนี้ ส่วนใหญ่คนจะเยอะช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะคนจะเยอะเสาร์อาทิตย์ค่ะทุกคน มันก็มีหลายสถานที่ในตัวเมืองระนองนะคะ ให้เราเที่ยวเนาะ ให้เราไปเที่ยวชม มีเยอะค่ะในตัวเมืองระนอง ส่วนมากที่เอ็มไปถ่ายทำอะไรทุกคนจะไม่ได้ไกลจากบ้านนะคะ ทุกคนนะ เพราะว่าเวลาเอ็มทุกอย่างเอ็มจำกัดเวลามาก จำกัดเวลาสุดๆค่ะทุกคน เราก็เดินลัดล้อกันเรื่อยๆไปเที่ยวดูนู่นดูนี่กันนะคะ ทุกคนดูเรือ ภาพมันเป็นภาพที่ดีนะทุกคนถ้ามาแบบครอบครัวเนาะ มันมานั่งปิกนิกให้อาหารปลา แต่ว่าเราถ้ามีใครมีลูกก็ดูลูกให้ดีหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเขื่อนเนาะทุกคนก็คล้ายๆเขื่อนนั่นแหละ เขื่อนที่เขาร่อนแร่สมัยก่อนนะทุกคนเอ็มว่าประมาณนั้นเนาะ ประมาณนั้นแหละทุกคนแล้วก็จะมีความอันตรายอยู่ในตัวด้วย มันก็จะมีความอันตรายถ้าเอาเด็กไปเราก็ต้องดูแลให้ดีนะคะทุกคน เฮ้ยเราโชคดีที่ออกมาแบบ ได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์บ้างเนาะทุกคนเนาะ เนี่ยถ้าร่างกายเหนื่อยๆเราก็เดินมาเนาะทุกคนเดินมาพักไฟมันขับมอเตอร์ไซค์มาพักผ่อนบ้างอะไรบ้าง เอ็มมาคนเดียววันนี้ ส่วนใหญ่เอ็มจะไปไหนเอ็มไปคนเดียวนะทุกคนเพราะว่าเอ็มจะใช้เวลาแบบ ไม่นาน นานไม่ได้อะทุกคนแล้วอันนี้ก็ลงมาที่เขื่อนหาดส้มแป้นนะคะทุกคนอันนี้คือทางลงเขื่อนหาดส้มแป้นนะคะทุกคน สวยนะพูดได้เลยว่าสวยมากทุกคน เดี๋ยวทุกคนตามเอ็มไปดูเขื่อนหาดส้มแป้นต่อเลยไปเลยทุกคนนะ ตามเอ็มไปดูเขื่อนหาดส้มแป้นค่ะแต่ทุกคนเห็นไหมคะว่าดอกทองอุไรทางลงเหลืองอร่ามเลยค่ะ สวยมาก เอ็มมาก่อนหน้านี้นะดอกคงจะเยอะแต่ตอนที่เอ็มมานี่นะโรยแล้วเริ่มจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถามว่าสวยไม่สวยค่ะอันนี้คือทางลงเลยนะทุกคนดูสิค่ะบรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะทุกคน ดูบรรยากาศสองข้างทางแล้วเป็นเขื่อนที่สวย สวยมากๆเดี๋ยวทุกคนตามเอ็มไปดูนะทุกคนว่าด้านบนเป็นยังไงนะ วันนี้เอ็มขี่รถขึ้นด้านบนเลยค่ะเอ็มไม่ได้ไปที่เขื่อนโดยตรงนะเอ็มไปเก็บภาพที่เขื่อน เพื่อจะให้ทุกคนได้เห็นทิวทัศน์ของตัวเขื่อน ว่าสวยมาก เอ็มยืนอยู่ชั้นบน ของตัวเขื่อนค่ะทุกคนอันนี้คือทางเข้านะคะทุกคนเข้าไปอีกนิดนึง เข้าไปอีกนิดนึง ว่าสวยมากๆสวยจริงๆ คุ้มกับวันนี้ที่เอ็มออกมานะคะทุกคนเอ็มออกมา เอ็มตัดสินใจเดินทางออกมาเลยเพราะว่ามาส่งอาขึ้นรถ นี่ทุกคนเห็นไหมคะนี่คือเขื่อนนะคะเขื่อนของจังหวัดระนองเขื่อนหาดส้มแป้นนะคะ เอ็มให้ดูภาพไกลๆตรงนี้ก่อนนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปอีกนิดนึงเป็นเนินเต่าขึ้นไปนะทุกคนเป็นเนินเต่าอ่ะนี่คือทางขึ้นเขื่อนนะคะทุกคนนี่ แล้วก็สองข้างอีกข้างหนึ่งเขาจะปลูกผักเนาะเอ็มก็ถ่ายไม่ทัน น่าจะเป็นผักออร์แกนิกค่ะทุกคน เอ็มก็เก็บภาพบรรยากาศสองข้างทางไว้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เป็นไง นี่เจอยังคะทุกคน นี่คือเขื่อนหาดส้มแป้นนะคะ เอ็มมาถ่ายอยู่ชั้นบนเลยทุกคน เพื่อจะได้เห็นเขื่อนหาดส้มแป้นที่แบบกว้าง กว้างขวางแล้วก็มองแบบไกลๆสวยอะทุกคนได้เห็นทิวทัศน์ทั่วของหมู่บ้านหาดส้มแป้นเนาะทุกคนเนาะนี่ เป็นภาพบรรยากาศที่ดีมากๆค่ะทุกคน คุ้มไหมคุ้มเลยสำหรับเอ็มเนาะ <laughs> สำหรับคนอื่นเอ็มไม่รู้ นี่คือคนที่ชอบเดินทางคนเดียวเนาะ แล้วก็สายเว้นมอเตอร์ไซค์แต่เราก็ต้อง save ตัวเองให้ดีนะคะทุกคน ก่อนออกเดินทางเราต้องเช็คมอเตอร์ไซค์เช็ครถเช็คยางอะไรให้เรียบร้อยด้วยนะคะทุกคนนี่ แต่เอ็มไม่ได้ลงไปชั้นตรงนู้นนะ เอ็มจะซูมนะคะทุกคน เพราะว่าเอ็มอยากให้ทุกคนเห็น ว่าสวยมากแล้วก็บรรยากาศดีมากทุกคน ดีสุดๆเลย นี่แหละค่ะเขื่อนหาดส้มแป้นจังหวัดระนองค่ะ ทุกคนแหล่งท่องเที่ยว ช่วงสงกรานต์เขาก็จะมีงานนะทุกคน ปีใหม่สงกรานต์เขามีงาน ช่วงปีใหม่ก็งานเขาดาว สงกรานต์เขาก็จัดมาเล่นน้ำกันนะคะ ทุกคน คนเยอะ เยอะมาก สวยค่ะทุกคน นี่ เราก็ซูมนิดนึงให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะเป็นไง ถ้ายังไงเอ็มก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆ เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ฝากติดตามช่องเอ็มสีนวลแมวจรด้วยนะคะ หลากหลายเรื่องราวหลากหลายชีวิตค่ะ มีกินมีเที่ยวมีเลี้ยงแมวจรของเอ็มเนี่ยคือชีวิตประจำวันของเอ็มนะคะ ทุกคน ที่เอ็มทำลงคลิปนั่นคือชีวิตจริงของเอ็มหมดทุกอย่างนะคะ ยังไงก็ฝากช่องเล็กๆของเอ็มด้วยนะคะ ทุกคนฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆให้เจริญเติบโตต่อไปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทุกคน อันนี้คือทางที่เอ็มจะเดินลงไปนะคะ ทุกคน เชื่อไหมว่าตอนที่เอ็มขับมอเตอร์ไซค์นะทุกคนตอนขึ้นมาไม่มีปัญหานะ แต่ตอนลงไปขาสั่นเลยนะทุกคน เอ็มต้องปิด